สวัสดีครับ เพลงนี้ สำหรับ คู่บ่าวสาว นะครับหรือว่าคู่รัก ที่ เดินกันมานะครับมีปัญหาอุปสรรค หนทาง หากเรา มุ่งมั่นใจมั่นคงนะครับ มันก็จะฟันฝ่า อุปสรรค เดินร่วมกัน ต่อไปได้ นะครับ พงศิษฐ์คัมภีร์นะครับ เรียกเสียงหน่อย เริ่มเลยนะครับ เธอลบเราให้ต่อว่ายังรักกันอยู่ไหม เพราะสิ่งที่ฉันทำ นั้นทำลายความไว้ใจ ที่มีให้กันมานาน นานจนรวมเป็นหนึ่งเดียว เธอถามฉันต่อว่ารักนั้นอยู่ข้างใน ลึกลงลึกลง ฝังแน่นอยู่ในใจ ไม่มีวันจะเปลี่ยนไป มั่นคงคงทนเสมอ เพราะรักมันแปล แทรกเรื่องหลายหลายเข้ามา ให้เรา ฟันฝ่าปัญหาร่วมกัน ถึงหัวใจใกล้ แปรปรวนรวนเล่อย่างไร ก็ยัง กลับมาหาเธอเหมือนเดิม หารักให้เจอนะครับ หารักให้เจอ บางทีเราหารักเจอแล้วนะครับ ก็ไขว่คว้า มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไม่ได้ นะครับ สุดท้ายก็ต้องปล่อย นะครับ ปล่อยไปตามใจ ที่เรา แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ มองคุณค่านะครับ คนที่อยู่ข้าง และพร้อมที่จะเดินไปกับเรานะครับ รักษาใจของเขาไว้ ขอบคุณครับ